เธอคือจอมวางแผน ใจฉันพามาพบเธอ เธอทำให้ฉันร้องไห้
เอ้า นั่งอยู่นี่บ่พี่อ้าย
เออ
แต่ฉัน
โอ้ย
ไปหยังก่อนนี่
ยังคอยมองหา
เอ้าข้อยมีเรื่องสิปรึกษาดีเดียวนี่
ปรึกษาอิหยังอีก
คือจั่งซี้แหมพี่อ้าย
เจ้าจะแก้เคล็ดลูกไส้เอ็น
เออ
เอ้า
ว่า เลาเฮ็ดกับข้อยจั่งซี้นี่
อืม
ข้อยอยากรู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นจั่งใดข้อยอยากให้เลารับรู้มั่ง ที่เลาเฮ็ดกับข้อยนี่ข้อยอยากให้เลา
อืม
รู้น่ะพี่อ้าย
อืม ฮ้วยมันก็สิบ่พอมีอยู่บ่
เออ
อืม
เจ้าพอมีวิธีอยู่แม่นบ่
โอ๊ย ส่ำแก้เคล็ดคนนี่มันบ่ได้ยากเดะ
โอ้
อืม
เอาลองบอกมาดูพี่อ้าย
เอาจั่งซี้เจ้าหูมาดู เออ
จั่งซี้เลยบ่พี่อ้าย
ฮ้วยคือเจ้าสิบ่เอาบ่เอาก็บ่เป็นหยัง
เออ
เออ
ฮ้วย ก็อยากลองเบิ่งอยู่เดะพี่อ้ายอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่เอ้าคันซั้นก็เอาแหล้ว
เอาตามนี้เนาะพี่อ้ายเนาะ
เออมันมาสิยากหั้นนี่แก้เคล็ดคนซื่อๆแหม บ่ได้ยากเดะ
อืม
อยู่ในใจบักแสงนี่ล่ะเฮ็ดจั่งใดก็ได้
โอ
เออ้
เอ้าเริ่มมื้อใดซั้นน่ะพี่อ้าย
ฮ้วยแล้วแต่เจ้าเด้เอามื้อใดก็ได้
โอ้
เอาจั่งใดซั้น
ฮ้วยตอนนี้เลาก็อยู่นี่เดะนี่
อยู่ไส
เลาตัดหญ้าอยู่หัวไร่หั้นน่ะ
บ่เอาเดี๋ยวนี้บ่
เออ ฮ้วย
ฮ้วยเอาเดี๋ยวนี้ก็เอาโลดแหละ
เอาซั้นเนาะพี่อ้ายเนาะ
เออ
เออเอาสิไปหาอยู่พู้นเด้อ
เออ
เอาจั่งซั้นล่ะ
ลองเบิ่งบาดนี้
ไปมึงบัดนี้บักชายเอ็นมึง
อือ กูสิเอาคักๆเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใดแท้คนนี่ เออไปอีหลีตั่วนี่
เอ้า ป๊าดผู้บ่าวเก่าโทรมานี่ตัวนี้ ป๊าดบักโดนหนึ่งบ่ได้โทรมา ฮัลโหลค่ะ
ครับ
โอ้ย
สบายดีไหมคุณเกด
สบายดีค่ะโอ้ย
โอ้ยหายไปเลยนะไม่เห็นเลยนะเงียบไปเลย
ก็นั่นน่ะสิพี่อะทำไมไม่โทรมาคิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้ไหม
โอ้ ก็ได้ยินว่าแฟนกลับมาก็เลยไม่กล้ารบกวน
อืม รบกวนที่ไหนเล่าทำไมตัวเองไม่โทรมา
โอ้ยเกรงใจเกรงใจคนที่บ้านคุณเกดไง
จะบ้าหรือเปล่านี่ ฮะ ตัวเอง
ว่าไง
เขาเคลียร์กับไอ้หัวหยองก่อนนะเสร็จ เขาก็ ไม่แน่นะเขาอาจจะลงไปหาตัวเองนะ
จริงนะจริงนะ
จริงสิ
โอ้ย ได้เลยงั้นจะรอนะ โอ้ยคิดถึงคิดถึง
เขาก็คิดถึงเหมือนกันคิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้เปล่า
เหรอโอ้ย อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นไงสบายดีนะกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังเลยแต่ได้ยินเสียงตัวเองเขาก็อิ่มแล้วล่ะ
เหรอโอ้ย เขาเหมือนกันได้ยินเสียงตัวเองแล้วก็หายคิดถึงแล้วโอ้ยเย็นนี้ตอนเย็นนี้จะคงจะนอนหลับฝันดีแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่โอ้เขาคิดถึงตัวเองมากรู้ไหมเนี่ยรู้ไหม
เออเป็นไงล่ะแฟนที่บ้านเป็นยังไงเขาเป็นยังไงบ้าง
อย่าพูดถึงเลยพูดถึงทีไรแล้วหมดอารมณ์เลยรู้เปล่า
เหรอ
ค่ะอย่าพูดถึงเลย
โอ้ เอางั้นเรามีโอกาสแล้วค่อยโทรหากันเนาะ
โอ้ได้เลยค่ะตัวเองเขาคิดถึงมากนะ
คิดถึงเหมือนกัน
ค่ะ
บายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ โอ้ยมันกินหอดแห้งเลยเนาะ อืม โอ้ยเนาะมึงดู อุ้ยมีผัวก็สมาบ่มีเนาะมีแต่เฮามาเฮ็ดเวียกนะโอ้ย บักหุ่งก็กำลังงามบักพริกก็กำลังงาม
อุ้ยน่ะเกดแม่
เอ้าพี่อ้ายอืม
โอ้ยอย่าเฮ็ดเถาะอย่าเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยเบิ่งแหน่บ่แม่นมือแตกเบิดแล้วบ่พุ่นน่ะเบิ่งดูอ๊าดพุ่นน่ะโอ้ยมือแตกเบิด โอ้ยเจ้าก็ได้อย่ามาเฮ็ดเวียกจังซี่แหมคนผู้จบผู้งามเนาะโอ้ยมาเฮ็ดจังซี่บ่ได้เด้ มือแตกเบิดโอ้ย
แม่นบ่พี่อ้าย
อืมเจ้าอย่ามาเฮ็ดจังซี่มันบ่แม่นคนสิเฮ็ดเวียกเจ้านั่น
โอ้ โอ้ยก็ไอ้หัวแดงไอ้หัวหยองบ่มาเนาะ
อืม โอ้ยเนาะ
ข้อยก็เลยมาเฮ็ด
อืม โพดแล้วอันน่ะเอ็นนี่ก็ได้โอ้ยจะแม่นเล่าเนาะ เล่าหรือป้าให้ลูกให้เมียเฮ็ดจังซี่เนาะโอ้ยอยากแม่นข่อยเบิ่งเด้เนาะอืม โอ้ยคันแม่นข่อยนี่ ข่อยสิเฮ็ดให้หมดคู่อันนะอันนี้เจ้าเป็นหยังยังมาเฮ็ดจังซี่อู้
คันเลาได้เครื่องเจ้าจักดีจักหน่อยหนึ่งก็ดีดอกพี่อ้ายเอ้ย
เออ
โอ้ยแต่แม่นเจ้าดีอีหลีเนาะพี่อ้าย
โอ้ยข่อยงึดเล่าเด้คันแม่นเล่าเฮ็ดเวียกให้เจ้าอิหยังเจ้าก็เฮ็ด ให้เล่าหมดเนาะคันเล่าเฮ็ดให้เจ้าหมดคู่อันนี่อุ้ยข่อยเบิ่งนี่ข่อยก็ภูมิใจอยู่เด้อันนี้เล่าบ่เฮ็ดอิหยังแหม
ก็คือพี่อ้ายเห็นนั่นล่ะโอ้ยกับพี่อ้ายก็สิแม่นดีกับน้องกับนุ่งเนาะ
เอ้ยข่อยก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะเฮ็ดจังไดเนาะคนอยู่นำกันเนาะ
โอ้ยแม่นอยู่ดอกพี่อ้ายเอาจั่งซั้นเนาะพี่อ้าย
โอ้ ย น่ะเอ็นนี่ เออเอา โพดแล้ว โอ้ย ไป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 เจ้าไปนั่งพักไปนั่งพักเบิ่งข่อยสิเฮ็ดให้
โอ้ เอาซั่นนะพี่อ้าย
โอ้ยนายเอ็นนี่โพดแล้ว เฮ็ดอีหยังก็ได้บ่เบิ่งลูกเบิ่งเมียเนาะ โพดแล้วโอ้ยอย่าแม่นข่อยเบิ่งแน่ ในใจนี่โอ้ยสิเฮ็ดให้เบิดละอีหยังก็ได้ โอ้ยโพด คนอีหยังวะจังเป็นจังซี่ เงือดหลาย
โอ้ย บรรยากาศก็สิแม่นดีเนาะเบิ่งแหน่โอ้ย ปลาก็หลาย โอ้ วิวก็กำลังดีเนาะ
เอ้า น้าเกียรติเจ้ามาอยู่หยังนี่
เอ้าพี่อ้าย โอ้ยก็มายืนเบิ่งชมวิวนี่ล่ะเบิ่งพี่อ้ายงามงาม
อืม อืมโอ้มาอยู่ผู้เดียวจังซี่ก็หาหมู่มา เบิ่งวิวงามๆจังซี่แหน่แหมเว้ยเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยเนาะก็ หาอยู่หั่นล่ะพี่อ้าย
อืม
ผัวก็บ่เป็นตาสิแตกเบิ่งดูนี่
ถ้าบ่มีผู้ใดอยู่นำมาเบิ่งนำก็ค่อยมาเบิ่งนำก็ได้ดอกเนาะ
โอ้ยแม่นบ่พี่อ้าย
เออ
โอ้ยเนาะ
มันว่าสิยากเนาะเออ
สิแม่นมาช้าเนาะแฮ่งยืนอยู่ตั้งโดนแล้ว
โอ้เจ้าก็ได้เนาะพุ่นหนองสระนี่ปลาก็หลาย
แม่นเนาะพี่อ้ายเนาะ
เออ แนวนี้ล่ะ ปะข้อยก็งึดหลายเด้เนาะนายเอ็นนี่เลาเป็นหยังเลาคือจั่งบ่ไปกับลูกกับเมียแหมหึ
ก็จั่งว่านี่แหละพี่อ้ายน้องก็งึดอยู่คือกัน
อืม โอ้แทนที่เลาสิพาลูกพาเมียไปเนาะอันนี้ล่ะปะลูกปะเมียมาอยู่ผู้เดียวจั่งซี้โอ้ยเฮ็ดจั่งใด
เธอคือจอมวางแผน ใจฉันพามาพบเจอ เธอทำให้ฉันร้องไห้ แต่ฉันยังคอยมองหา
โอ้ น้าเกด
ยังล่ะพี่อ้าย
เธอวางแผนทุกวัน
ฮ้วย เจ้าคือเงียบเหงาจั่งซี้ ให้ข้อยอยู่เคียงข้างเจ้าสิบ่ได้อยู่บ่
โอ้ย ก็ได้ล่ะเนาะพี่อ้ายก็มาอยู่เถอะแม่
อืมโอ้ยเนาะจั่งซั้นแหน่แหม เจ้าก็จั่งสิบ่เงียบบ่เหงาเนาะ
อืม
คันตานายเอ็นบ่ได้เดะ นายเอ็นเลาบ่ใคร่อยากไปนำลูกนำเมียโอ้คันคือจั่งข้อยนี่เบิ่งแหน่
อืมแม่นอีหลีล่ะพี่อ้าย
อืม
อิหยังก็สู้เจ้าบ่ได้เด้พี่อ้ายพี่อ้ายล่ะดีเฮ็ดนำน้องนำนุ่งเบิดทุกอย่าง
อืม อือ
ไอ้เอนน่ะอีหัวหยองจักแม่นหยังมีแต่ร้ายมีแต่ด่าเราเราเฮ็ดหยังก็บ่ดี
ลองเบิ่งอะ บ่ ข้อยว่าอยู่
อันไอ้เอนนั่นเจ้าชู้ก็เจ้าชู้
อืม
เบิดทุกอย่างอยู่หั้นเฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยจักเฮ็ดมีแต่เรา
อืม
สู้พี่อ้ายก็บ่ได้อู้พี่อ้ายเจ้าชู้ก็บ่เจ้าชู้
เออ
งานการก็เฮ็ดช่วยก็เฮ็ดสวนเบิดทุกอย่าง
แม่นอยู่ดอก
อู้ยข้อยอยากได้คือพี่อ้ายเด้เนาะ
ก็จั่งว่าข้อยบ่อยากเห็นเจ้าลำบากนั่นแหล้ว จักว่าข้อยเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดซอยนี่
โอ้ยเนาะพี่อ้ายโอ้
ข้อยเบิ่งแล้วเบิ่งนายเอ็นแล้วเลาบ่ซอยอิหยังมีแต่อยากไปหั้นไปนี่อยากไปเล่นหั้นเล่นนี่ก็จั่งว่าโอ้ยเนาะ โอ้ยจักสิเฮ็ดแบบใด
หั้นแหล้วล่ะพี่อ้าย
จั่งซั้นเด้อ ข้อยมาอยู่โดนก็บ่ได้ดอกย้านเอื้อยเจ้านะมาพ้อ
โอ้บ่พี่อ้าย
คันมาอยู่กับเจ้านี่โอ้ยเอื้อยเจ้าละสอดละแนมเด้
โอ้ยเนาะ
ไปก่อน
ก็จั่งซั้นล่ะเนาะ
เธอคือจอมวางแผนใจฉันพามาพบเธอ เธอทำให้ฉันร้องไห้แต่ฉันยังคอยมองหา เธอวางแผนทุกวัน รักนี้คือภาพลวงตา บอกที่ว่าเธอรู้สึก หรือเป็นเพียงแผนลวง โอ้ฉันคือคนที่รักแต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอย่างไรจอมวางแผนเอาไว้เธอหลอกฉันหรือ เธอหลอกฉันเรื่อยไป อยู่ในเมืองมายา ฉันทำได้เพียงฝัน ว่าเธอจะเปลี่ยนไป โอ้ฉันคือคนที่รักแต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอย่างไรจอมวางแผนเอาไว้เธอหลอกฉันคือคนที่รักแต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอย่างไรจอมวางแผนเอาไว้ เธอหลอกฉันคือคนที่รักแต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอย่างไรจอมวางแผนเอาไว้ เธอหลอกฉันเรื่อยไป อยู่ในเมืองมายา ฉันทำได้เพียงฝัน ว่าเธอจะเปลี่ยนไป เธอหลอกฉันด้วยกบเกม ใจฉันเป็นแค่เหยื่อ แต่เธอคือคนรัก ที่แม้ว่ามันเจ็บปวด โอ้ฉันคือคนที่รักแต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอย่างไรจอมวางแผนเอาไว้เธอหลอกฉันหรือคนที่รักแต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอย่างไรจอมวางแผนเอาไว้เธอทำได้จบเกมหัวใจฉันเป็นแค่เหยื่อ และเธอคือคนรักถึงแม้ว่ามันเจ็บปวด เธอทำได้จบเกม หัวใจฉันเป็นแค่เหยื่อ แต่เธอคือคนรัก ถึงแม้ว่ามันเจ็บปวด